เก่านั้น แต่งตั๋วคนเมืองตวยกันเป็นจัน พอแล้วม่วนอั้นงามดี ห้อยดอกบะลิ ดอกเอื้องหลายสี เก้าผมงามดี นุ่งผ้ามอฮอม นำเอาอาหาร หน่วยไม้มาต้ม น้ำส้มป่อยน้อมสาธุ ครูบาอาจารย์ ผู้สูงอายุ ขอน้อมกราบไหว้สุมา แม้ลูกหลานนี้ล่วงเกินวาจา ทำกริยาลับหลังต่อหน้า ขอกราบอภัย เตอะนายปู่ป้า ขอกรุณายกเว้น อภัยโตษตา อย่ามาหนีบเก้น ฮือเป็นบาปอันอันใด สิบนิ้วยื่นยก วิงวอนจากใจ ขอพระทรงใจ พระผู้เป็นเจ้า ทรงได้ปั่นปอน ฮือแก่ผู้เฒ่า เป็นสุขนานเนา เนิ่นนัก กำลังวังชา แข็งแรงแต่ตัก จิตใจจุ่มอันเจยบาน บ่มีโรคหาย อยู่กับลูกหลาน อายุยาวนาน ร้อยสาวขวบเข้า ทูลขอในนามพระเยซูเจ้า พระองค์เฮาเลิศฤทธิ์อาเมน
ครับขอเชิญตัวแทนนะครับได้ ทำการดำหัวได้เลยนะครับ ครับในทุกๆปีนะครับเรามีการจัดงานแบบนี้นะครับเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสืบสานประเพณีปีใหม่เมืองนะครับก็ถือว่าทุกๆปีเราจัดขึ้นแบบนี้เราก็อยากจะให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมนะครับทุกๆปีนะครับเรามีการจัดขึ้นนะครับเราก็อยากมีการสลับปรับเปลี่ยนปีนี้ก็เปลี่ยนหน้าใหม่ในการดำหัวนะเราก็ดีใจว่าเรามีโอกาสเปิดโอกาสให้กับทุกๆรุ่นได้มีการดำหัวนะครับผมเชื่อเลยว่ามันจะอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับผมขอสัญญานะฮะว่าประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่คริสเตียนยิ่งใหญ่ขนาดไหนผมเชื่อว่าทุกท่านที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงรู้จักแล้วนะครับเป็นที่เป็นที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับจากผลผลิตที่ออกไปก็อยู่ในสังคมได้อย่างทั่วราชอาณาจักรก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราบอกว่าไม่รู้จักเชียงใหม่คริสต์ในวันนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับความยิ่งใหญ่แบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับทั้งอาจารย์ทั้งหมด สิบห้า ท่านที่อยู่บนเวทีและก็อาจารย์ที่เป็นคุณครูสอนในปัจจุบันด้วยนะครับก็มีพระคุณที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่เรานะครับตอนนี้ กำลังอวยพรนะครับกำลังอวยพรโอ ตัวแทนนักเรียนนะครับและเดี๋ยวจะมีคุณครูได้ให้พรนะก็ถือว่าเป็นพรปีใหม่นะครับจะเปิดปีนักษัตรใหม่แล้วเราก็ได้รับพรดีๆจากคุณครูอาวุโสของเราซึ่งท่านก็เคยสอนเรามาก่อนนะครับ โอเคนะครับถ้าท่านเสร็จแล้วท่านสามารถกลับเข้าที่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะรับพรด้วยกันนะครับ อ๋อบันทึกภาพร่วมกันใช่ไหมอ่ะตัวแทนรุ่นสักครู่นี้นะฮะขอท่านหันหลังกลับไปหาสื่อมวลชนนะ เราจะถ่ายรูปด้วยกันนะครับเราจะเป็นตัวแทนของศิษย์เก่าในการถ่ายรูปด้วยกันนั่งก็ได้นะครับนั่งคุกเข่าก็ได้นะครับ เราบอกเลยว่าประเพณีที่ไหนไม่สุขเท่าประเพณีของเรา
ใช่
นะโดยเฉพาะชาวล้านนาซึ่งปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ประชาสัมพันธ์ให้เลยนะฮะสำหรับจังหวัดเชียงใหม่มีการสมโภชเจ็ดร้อยยี่สิบปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับครบหกสิบรอบนักษัตรปีนี้เชียงใหม่จัดยิ่งใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเชื่อว่าท่านคงจะเที่ยวหลายๆจุดของจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นห่วงในเรื่องของการเดินทางและการดำรงชีวิตด้วย เรารอบคอบจริงแต่บุคคลรอบข้างของเราอาจจะไม่รอบคอบก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วท่านจะต้องดูแลและรอบคอบเป็นหลายๆเท่านะครับสำหรับในเทศกาลปีใหม่โดยเฉพาะถนนลื่นอยู่แล้วนะเพราะว่ามีการสาดน้ำด้วยนะครับก็เป็นห่วงสุขภาพเพราะเราคือพี่น้องกันนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับก็ถือว่าสวยสดงดงามนะครับในปีนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยสำหรับคุณครูทั้งสิบห้าท่านนะครับคุณครูเจริญสมนัสคุณครูประดิษฐ์พงษ์ปัญญาคุณครูทวีศักดิ์ณลำปางคุณครูจิราขันแก้วคุณครูสายยันเหลืองอุทัย
คุณครูพิรุณตื้อจันตาคุณครูบุญมีบุญแก้วคุณครูประพิษมาลัยวันคุณครูพันนีฐานานุกูลคุณครูวารินสิงห์ทอง
คุณครูวารุณีบุญมีคุณครูสุพรรณีสุภาวัฒน์คุณครูพิสุทธิ์ทิพย์อุบลคุณครูสมศักดิ์กัลยาวงศ์และคุณครูอรนาถนะครับตอนนี้เรามารับพรด้วยกันดีกว่า
ใช่
นะครับขอเรียนเชิญคุณครูเจริญนะครับโสมนัสนะครับเราจะให้คุณครูให้พรเรานะในค่ำคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เตรียมรับพรนะครับ ขอเรียนเชิญคุณครูให้พรเลยครับ ทุกท่านครับผมขออนุญาตนะครับผมขอเราขอเสร็จในช่วงพิธีก่อนละกันนะครับและเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มาไหว้ดำหัวนะครับเป็นการส่วนตัวที่โต๊ะของผู้บริหารและครูอาวุโสนะครับ
ฮะ อ๋อ ฮะเก้า เก้าเก้า ครับ สวัสดี นักเรียนเก่า เชียงใหม่คริสเตียนทุกท่าน ที่ได้มาในพิธี สระเกล้าดำหัวเพื่อแก่ครูบาอาจารย์ ที่ได้ คือวิชาการ สั่งสอนมาตลอด แต่บัดนี้ ท่านทั้งหลายได้มาเพื่อที่จะมาคารวะ ถึงครูอาจารย์ท่าน และในปีเก่าที่ผ่านไป ขอให้ ทุกท่านนั้น ได้ผ่านพ้นไป และปีใหม่ที่มาถึงขอให้ท่านมีชีวิต ที่เจริญขึ้นในพระคุณและความรักของพระเจ้า และได้รับการ สรรเสริญจากพระเจ้าที่จะได้มีชีวิตอยู่และโดยเฉพาะยิ่งที่อยู่กับโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนซึ่งเป็นสถาบัน ที่คือความรู้และวิชาการแก่ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน ขออวยพรให้แก่ทุกท่านที่มาในโอกาสนี้สวัสดีครับ
ครับขอขอบพระคุณนะครับคุณครูเจริญสมนัสนะครับที่ท่านได้ให้พรเราในค่ำคืนนี้นะครับและขอขอบพระคุณคณะครูทั้งสิบห้าท่านด้วยนะครับที่ได้เป็นตัวแทนของคณะครูทั้งหมดของโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนของเราที่เปิดโอกาสให้เราได้มาสุมาลาโตษนะ